สวัสดีคร
ครัั
บพบกับช่องหนุ่มมอสตูดิโอกันอีกแล้วนะครับวันนี้มีแขกรับเชิญนะครับชื่อพี่ฮันเลนะครับวันนี้จะมากินข้าวเป็นเพื่อนผมนะครับ
บ
วันนี้มีทำเลี้ยงพี่ฮันเลเยอะแยะมากมายเลยครับมีทั้ง น้ำพริกปลาร้าครับ นี่น้ำพริกปลาร้านะครับ ยั่วๆกันเลยครับ วันนี้ใส่ปลาทูด้วยนะครับ แล้วก็มีทั้ง ยำมะละกอวันนั้นนะครับพี่ฮาเลเห็นนะครับก็เลยอยากกินนะครับก็เลยมายำให้กิน แล้วก็มีผักเยอะแยะมากมายเลยครับ มาเลยครับวันนี้ข้นๆนิดนึงนะครับ เหมือนพริกมันจะน้อยไปนิดนึงเดี๋ยวจะเอามาเติมนะครับ เติมพริกนิดนึงนะครับสัก1หรือ2ช้อน <laughs> ไหวไหม <laughs> ไหวแล้ว
ไหวอยู่
ไหวแล้วรวมๆกันแล้ว3ช้อนแล้วนะเนี่ย โอ้เจ้มจนเลยครับ วันนี้ใส่เนื้อปลาทูด้วยไงมันก็เลยเข้มข้นมากเลย มาเดี๋ยวตักข้าวให้ครับ เยอะไหม
นี่ไม่ได้กินกับช้อนกินกับมือ
วันนี้จะกินกับมือนะครับ โอ้ยข้าวมันเหมือนจะเละๆไปนิดนึงนะครับ
โอ้ยเข้ากับปลาร้าเลยเนี่ยอะไรอย่างนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า ร้อนนะ
ร้อนครับ นี่อันนี้อันแรก
มาละ <laughs> ชิมก่อนชิมก่อนชิมกับปลาร้าเนี่ย
ต้องชิม
นี่ครับข้าวเต็มหม้อนะครับวันนี้น่าจะกินหมดนะครับ2คน เริ่มแรกกับปลาร้าเลย ก็มีแต่ปลาร้าเนาะ <laughs> ตักแล้วนะครับมีแต่ น้ำพริกก็ต้องตักแต่น้ำพริกนะครับโอ้โหวันนี้จัดเต็มนะครับถ้วยใหญ่เลยครับ ผักเยอะแยะเลย
โอ้
<laughs> ข้าวร้อนๆกันเลยครับโอ้โห คลุกเคล้านะครับ
อืม ได้อยู่
กินกับข้าวแล้วก็ผักนี่กำลังพอดีเลยเนาะ นี่ครับมะระสดนะครับ เป็นไงอร่อยไหมครับฝีมือเพื่อน
อร่อยอร่อย ถ้าบอกว่าไม่อร่อยวันหลังไม่ได้กิน
<laughs> ถูกแล้วครับถ้าบอกว่าไม่อร่อยวันหลังจะไม่ได้กิน อันนี้คือพริกหยวกนะครับ
อันนี้ครั้งแรกกินมะระ สดๆแบบนี้ส่วนใหญ่จะไม่กินขม
เอากินครั้งแรกเหรอครับ
ครั้งแรก
อร่อยนะ
อร่อยอยู่ ในใจคิดว่ามันจะขมมากกินไม่ได้
ไม่ขมไม่ขม
แต่พอกินเขาจริงๆแล้ว มันจะขมแบบทำว่าขมมันก็ขมนิดๆ
วันนี้ปลาร้าเจ้มจนมากครับ อาจจะใส่เนื้อปลาทูด้วยหรือเปล่ามันก็เลยเข้มข้น ไม่มีปลานาเนาะใส่เนื้อปลาทูไปแทน มีปลาร้าหกใส่ด้วยครับ ในจานยังไม่หมดนะหยิบชิ้นใหม่ละ เป็นไงอร่อยไหม มะเขือเปราะไหมอร่อยนะ
ผักบุ้งลวกลวก ใช่ไหม ลวก
ผักบุ้งลวกครับ เอาข้าวไหมครับ
เอา
แอบเติมข้าว
พอแล้วพอแล้ว
เอาอีกหน่อยอีกหน่อย
พอแล้วพอแล้ว
อีกนิดนึง มา
จะหมดไหมเนี่ย
วันนี้ไม่หมดหม้อไม่หยุดครับ
ร้อนๆครับผม
ได้ข่าวว่าทำช่องอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ชื่อช่องอะไรครับเดี๋ยวให้พี่ๆเขาเข้าไปติดตาม
ยิงปลา Channel นะครับผมก็เร็วๆนี้ก็จะเปลี่ยนชื่อช่องด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ยังเปลี่ยนชื่อช่องยิงปลา Channel อยู่ครับ
ชื่อช่องว่ายิงปลา Channel นะครับ พี่ฮาเลสเขาทำช่องอยู่นะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้พี่เขาด้วยนะครับ
ก็จะมียิงปลาด้วยแล้วก็กินอาหารแบบนี้ทำกินแบบนี้ด้วยครับผม จริงๆแล้วอันนี้เมนูหลักนะครับ
เมนูหลัก
แต่ว่า กะปิมาเด่นก่อน
<laughs> เจอกะปิเข้าไปอะไรก็เอาไม่อยู่นะครับ <laughs> กะปิต้องแบบที่หนึ่งนะครับ เอาข้าวอีกไหม
อืม
หมดแล้วนะ
หมดเลยหมดเลย
นี่ครับหมดหม้อเลย หุงข้าว4ถ้วยเลยนะครับ กินกัน2คนไม่พอนะครับเนี่ย ยำมะละกอน้อยใจแล้วนะครับเดี๋ยวกินยำมะละกอหน่อย อันนี้ครับ อันนี้ยำทั้งแบบเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดนะครับแบบ2อย่างเลยนะ จะเอามาทดลองกินนี่อันนี้แบบไม่เผ็ดนะครับ ไม่เผ็ดนี่เด็กน่าจะกินง่ายนะครับ
อันไหนอันเนี้ย อันนี้ไม่เผ็ดนะ
อันไหนไม่เผ็ดครับ
อันนี้เผ็ดไม่ใช่
ใช่ ปลาร้าเจ้มจนมาก
ปลาร้านี่จะหมดตามข้าวไปด้วย
<laughs> โหตักใหญ่เลยนะครับตักใหญ่นะ แสดงว่าอร่อยจริงโอ้ อืม ไม่ลองกินพริกหยวกดูอะ
นะ
เนี่ยพริก
อันนี้ก็ยังไม่เคยกินเหมือนกัน
ลองเลย อะไรที่ยังไม่เคยต้องลอง
กัดกินแบบเพียวๆอย่างนี้เลย
อืม
เดี๋ยวขอข้าวคำหนึ่งก่อน
ไม่เผ็ดมันไม่เผ็ด มันเป็นออกจะหวานหวานไม่เผ็ดนะ
อืม
ใช่ไหมมันออกจะหวานหวานมันไม่ได้เผ็ดนะอร่อย ที่แรกก็คิดว่าเผ็ดเหมือนกันแต่จริงๆไม่ได้เผ็ดเลย
กัดไปคำแรกเหมือนได้กลิ่นพริก
อืม
แต่พอ กินแล้วมันก็ไม่เผ็ด
อืม อร่อย
เริ่มจะอิ่ม
<laughs> ไม่อิ่มได้ไงครับข้าวหมดหม้อเลย อื้อหือ
มาเป็นก้อนเลย น่าจะเป็นมะขาม
ใช่ ใส่มะขามหน่อยจะอร่อย อันนี้เขาให้สูตรมาเลยเนี่ย น่าจะอิ่มแล้วมั้งอืดๆแล้ว
เริ่มอิ่ม รับรองว่ามะละกอไม่ไหวแน่
ไม่ได้นะต้องชิมนะมะละกอ หมดแล้วนะ ตักยำมะละกอต่อเลยครับ แซ่บแซ่บ
อันนี้กินไปแล้วเดี๋ยวลองอันนี้
ลองแบบไม่เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ดนี่มีแต่ อะไรแป้งทอดใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อ๋อ นั่นได้ใส่ปะ กระเทียมเจียว
ใช่
อุ้ยเกือบทิ้งจานเขา มาครั้งนึงจานแตกใบนึง
<laughs> ไม่ได้นะ ใส่กระเทียมเจียว
ว่าอันนี้อร่อยกว่า อันนู้นมันรู้สึกว่า
เอาไว้สำหรับเด็กไง
มันก็ยังเป็นมะละกออยู่เหมือนเดิม อ๋ออิ่มแบบนี้เอาสเต็กมาก็ไม่กินแล้วครับ
นี่
อิ่มมาก
อยากกินสเต็กเหรอเอาไว้อาทิตย์หน้าค่อยกินไหม เอาละครับจบไปอีกหนึ่งมื้อนะครับกินข้าวกับ น้ำพริกปลาร้านะครับ ต้นคลิปนะครับแบบอย่างเยอะครับตอนนี้เหลือนิดเดียวเองนะครับเหลือก้นถ้วยนะครับกับผักเยอะแยะมากมายนะครับอร่อยมากๆนะครับแล้วก็มียำมะละกอนะครับแต่ว่าข้าวหมดหม้อไปซะก่อนนะครับก็เลยกินต่อไม่ไหวแล้วนะครับ คงจะเหลือนะครับ <laughs> อิ่มซะขนาดนี้ข้าวหมดหม้อโอ้โหกินเข้าไปได้ไงสองคน ไงก็ขอขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe ให้นะครับขอบคุณมากๆครับพี่ๆน่ารักกันทุกคนเลยนะครับอ๋ออย่าลืมเข้าไปติดตามช่องของพี่ฮาเลยิงปลา Channel ด้วยนะครับฝากช่องเขาด้วยนะครับครับเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับบ๊ายบาย